อืม ฮะ
จะไปไหนเหลือจ้าคนสวยคุยกับพี่ก่อนสิ
นี่ไอ้พวกเลว ฉันเนี่ยจะจัดการพวกแกให้เละเลยคอยดูสิ
<laughs> ปากเก่งจริงๆ
อ่าใช่ใช่ใช่
เอ้าไปไหนเล่าเดี๋ยวก่อนส
ตอนไว้ตอนไว้ตอนไว้
ิ
อ่า
นี่วิเจ บอกคนของเธอว่าอย่ามายุ่งกับพวกเราได้ไหม
ทำไมเล่า
ทำไมงั้นเหรอ ฉันจะไปฟ้องนายนาคอยดูสิ
ถ้าอยากไปหานายนาก็รอก่อนนะ ให้พวกนั้นมันทำอะไรก่อนสิ
ใช่
<laughs>
อ่าตอนไว้ตอนไว้ตอนไว้อ่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อืม
นี่ปล่อยฉันนะได้โปรดเลยนะนะได้โปรดปล่อยฉันไปเถอะนะนะ
อืม
นายนา
อุ้ย อืม
จะไปไหน
นี่ นี่นี่ทำทำบ้าอะไรเนี่ยฮะพวกพวกแกไม่มีแม่หรือว่าน้องสาวหรือไงอะ
ฉันน่ะมีแม่มีน้องสาวแต่ยังไม่มีแฟนเลยไม่มีคนรักอ่ะ
ใช่แล
ใช่ใช่เราสองคนเหมือนกันเนี่ยมีฉันมีนะฮะใช่ไหม
้ว
วิเจฉันมีแฟนใช่ไหมวิเจว่าไง
นี่วิเจ เธอเธอเป็นเพื่อนฉันไม่ใช่เหรอ เราโตมาด้วยกันแท้ๆนะ บอกบอกให้พวกมันหยุดเธอเธอจะมาทำน้องสาวฉันแบบนี้ทำไม่ได้เด็ดขาดเลยนะ
โถ่เอ้ย
วิเจช่วยเราด้วยสิ
ช่วยเหรอ นี่ฟังนะนายนะ ฉันน่ะช่วยเธอมาตลอด ฉันคิดว่าเราเป็นเพื่อนกัน ฉันเอาแต่ช่วยเธอ หวังว่าเธอเนี่ยจะช่วยรักฉันบ้าง แต่หลังจากเมื่อคืนฉันรู้แล้วเธอหวังให้ฉันแค่ปกป้องครอบครัว รู้ไหมฉันเหมือนอะไรฉันน่ะ เหมือนหมาเลย
เดี๋ยวสิ
ฉันไม่ใช่หมานะ
ช่วยด้วยนี่ขอละใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะใครก็ได้ช่วยเราทีได้โปรดละ
ใครจะช่วย
ใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะ
โอ้ยหมดแล้วเนี่ย
วิเจฉันขอแล้วนะเธอเป็นเพื่อนฉันนะเธอทำแบบนี้กับเราไม่ได้เด็ดขาดเลยนะวิเจ
ไหนนะฉันเป็นเพื่อนเธอฉันเลยใจดีด้วย ฉันน่ะขอเธอมั่นด้วยซ้ำ เธอน่าจะตอบตกลงนะ เป็นแฟนฉันแต่เธอก็ไม่เธอทำอะไรเธอปฏิเสธฉันแต่เอาผู้ชายคนอื่นเข้ามา ไอ้ราชานั่น มันทำอะไรบ้างล่ะฮะมันฉีกหน้าฉันมันด่าฉันทำร้ายฉันต่อหน้าทุกคน
ฉันขอละวิเจ
ไม่มีทาง ฉันไม่มีทางรับคำปฏิเสธจากใคร
ขอละวิเจ
ไอ้ลอยมา
หืม
โอ้
จะมาทำร้ายลูกฉันก็ต้องข้ามศพของฉันไปก่อนนะ แกมัน
แม่คะแม่แม่
อยู่เฉย
อืม อี โอ้ ฮี
เธอจะผิดสัญญาที่ให้ไว้กับพ่อฉันก็ทำเลยสิไปเลย ราชา
รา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 ชาราชาพี่พี่
วิคาร
พี่พี่พี่จะทิ้งผมไปเหรอพี่ทำไมอะ ทททำไมนายต้องโกรธด้วยล่ะราชา ผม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 เป็นเป็นเป็นคนดีนะพี่ผมผมผมจะดื่มนมทุกวันเลยผมผมจะกินผักด้วยขอขอละ อย่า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 ไปเลยราชา ราราชาอย่าไปเลยนะ
นายไม่ผิดนะวิคราน
มันมันมันคือความผิดของผมเองราชา ผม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 ไม่ใช่เด็กดีทุกคนก็ก็เลยทิ้งผมไป แม่ผม พี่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 ชายแล้วก็พ่อ ทุกทุกคนด้วยทุกคนทิ้งผม แล้วถ้าพี่ทิ้งผมผมจะเป็นยังไง ไลละด้วยพี่พี่ราชาอย่าเลยนะอย่าไป
ไหนนะ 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 นี่จะไปซ่อนที่ไหน ไหนนะ ออกมาเดี๋ยวนี้นะ ไหนนะ
ดีจริงๆ เธอนี่วางแผนไว้อย่างดีเลยนะ ถ้าเธอไม่รักไลลาไม่รักครอบครัวนี้ ทำไมจะต้องให้สองคนนี้มาติดเธอด้วยฮะเธออยู่ที่นี่จนนานพอเพื่อเงินของมักทวาสินะ เธอใช้ สองคนนี้เป็นหมากของเธอบอกความจริงฉันมาเลยนะ ไม่ว่าเธอจะว่ายังไงเธอนั่นแหละ ที่มาสนิทกับ สองพี่น้องคนนี้ แล้วตอนนี้เธอก็เบื่อ แล้วก็ คงไม่อยากจะอยู่ต่อเลยคิดแผนจะทิ้งไปง่ายๆใช่ไหมถ้าอย่างนั้นก็ไป ไปสิ จะไปก็ไปเลย แต่ว่าจำเอาไว้เลยนะถ้าหากว่าเธอไป วิครานกับไลลาจะเสียใจแน่ ชีวิตไลลาก็จะพังลงนะรู้ไหม แล้วคิดถึงวิครานฉันเป็นห่วงหลานฉันเขาจะเป็นยังไงบ้างล่ะ ถ้าอยากจะไป แต่ว่าจำเอาไว้อย่างหนึ่งนะ เราจะไม่มีทาง ให้อภัยเธอโดยเด็ดขาดเลยราชา
ฉัน ขอเข้าไปได้ไหม
คิดดีๆนะ เพราะว่าเธอนะไม่เคยเข้าห้องฉันมาก่อน วันนี้ทำไมอยากจะเข้าขึ้นมา จะไปไหนกันดีล่ะนี่นะ
เราจะไปไหนกันได้ละวันนี้นะ เพื่อนบ้านเราไม่ยอมช่วยเราเลย แล้วคนแปลกหน้าที่ไหนมันจะมาช่วยเราเล่า
แสดงว่าเพื่อที่จะเอาตัวรอดจากไอ้ตำรวจนั่นเราจะต้องไปให้โจรช่วยนะ ในนามาเถอะอย่ารีรอเลยนะรีบเข้า
ไม่ไม่เลิกพูดไร้สาระได้แล้วเลขาเลิกสร้างปัญหาดีกว่า เราไม่อยากจะซวยนะ
นี่แม่เราไม่มีทางเลือกนะเราจะต้องเอาคนมาขู่ไอ้ตำรวจพวกนั้นน่ะเราจะต้องให้คนมาช่วยไม่งั้นไอ้พวกตำรวจมันก็จะมาขู่เราอีกนะสิแม่นะแม่นะทำแบบนี้ดีกว่า
เมื่อไหร่ที่ผู้หญิงบอกว่าไม่ ความหมายมันก็คือไม่ ฉันไม่เคยบังคับให้ผู้หญิงทำอะไรโดยที่เขาไม่ต้องการ ถ้าฉันยังไม่ตายจะไม่มีผู้หญิงคนไหนต้องโดนขืนใจ เข้าใจไว้ด้วยนะ
สาบานเลยนะแม่ มีแต่มาเฟียเท่านั้นที่จะช่วยเราได้นะ เราต้องให้เขาช่วยเรานะ
ฉันอยากจะพูดอะไรหน่อยนะ ฉันกำลังลำบากใจนะไลลา ฉันทิ้งวิครานไปไม่ได้ แต่ว่าฉันก็อยู่กับเธอไม่ได้
ทำไมล่ะ ทำไมเธออยู่กับฉันไม่ได้ล่ะ ทำไมเธออยากจะไปจากฉันนะ
คนที่หนีตัวเองอย่างฉัน จะเปิดใจให้คนอื่นได้ยังไงไลลา ฉัน ฉันมีอดีตนะไลลา ฉันเคยมีผู้หญิงมาก่อน เคยมีคนที่สำคัญมากคนหนึ่งในชีวิตของฉัน
แล้วยังไง เธอก็ควรจะลืมอดีตซะนี่ราชา
ฉันจะลืมอดีตได้ยังไง เธอเองก็ไม่มีทางลืมได้หรอก ยังไงฉันก็ลืมไม่ได้ ชีวิตนี้เราจะติดใจ อยู่กับคนสองคน คนที่เรารักมากที่สุดและคนที่เกลียดที่สุด ฉันทั้งรักทั้งเกลียด ผู้หญิงคนนั้นแหละ ฉันไม่เหลือความรู้สึกให้ใครเลยล่ะ ฉันรักใครไม่ได้แล้ว
ผ่านมาหลายปีเธอเพิ่งเปิดใจให้ฉันตอนนี้ ให้เวลาหน่อยสิอีกไม่นานเธอจะต้องรักฉันแน่ ฉันรู้นะอีกไม่นาน เธอจะต้องรักฉันมากแน่
ไลลา จนกว่าฉันจะสามารถลืมอดีตของฉันได้ ฉันก็คิดถึงอนาคตไม่ได้หรอก
ฉันจะรอเธอนะ ฉันขอสัญญา ว่าเธอจะลืมหญิงคนนั้นได้ในอีกไม่ช้า
มาเฟีย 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 มาเฟีย
นี่
เออท่านครับ คือตำรวจที่ชื่อวิเจกำลังไล่ตามพวกเธอมาพวกเธอก็เลยหนีมาที่นี่
มาเฟีย ฉันขอโทษนะมาเฟีย ฉันรู้ว่าฉันไม่ควรมาที่นี่แต่ว่า แต่ว่าจะให้ฉันไปไหนได้ ไอ้นั่นมาทำร้ายแม่ของฉัน มันลวนลามฉันด้วย ได้โปรดช่วยเราด้วยนะมาเฟีย ได้โปรดนะมาเฟีย
ไหนนะ ไหนนะ ไหนนะ
มึงออกไปออกไปเข้าไปได้แล้ว
ออกมานี่นะ ไหนนะ
เดี๋ยวนี่
ปล่อยฉันนะไม่งั้นจะต้องเข้าคุกตลอดชีวิตนะ
เฮ้ย
ไหนนะ
ไม่กลัวฮะ
บอกมาสิ ราชา ผมรู้คุณจะไม่ยุ่งกับตำรวจเพราะแค่ผู้หญิงคนหนึ่ง <laughs> พวกเราต้องพึ่งพาอาศัยกัน อย่ามาขวางทางผมดีกว่านะ
ตบหน้ามัน
ว่ายังไงนะ
บอกให้ตบหน้ามันตบสิ
นี่พอแล้วนะอย่ายุ่งกับตำรวจนะไม่งั้นผมจับเข้าคุกนะ
ตบหน้ามัน ฉันจะช่วยคนที่ช่วยเหลือตัวเองได้เท่านั้น ผู้หญิงไม่ได้อ่อนแอผู้หญิงมีพลังเหมือนผู้ชาย ตบหน้ามันซะ ฉันบอกให้ทำไง นี่คือโอกาสสุดท้ายของแก แกออกไปจากเมืองนี้ซะ แล้วก็กลับตัวซะนะเพราะว่าฉันเกลียดคนอยู่สองแบบ ตำรวจ กับพวกกระจอก ส่วนแกเป็นทั้งสองอย่าง ทั้งกระจอกและเป็นตำรวจ ทุกคนเข้าไป โลตัส
ครับนาย
ไล่มันออกไป
อืมงานถนัด อืม เฮ้ย
นี่